คลิปนี้เรามาสรุปพร้อมแนวข้อสอบของรัฐธรรมนูญหมวด 1 ซึ่งก็คือบททั่วไป ไปกันเลยไป มาตรา 1 ถึง 5 มาตรา 1 ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียว จะแบ่งแยกมิได้ เป็นการยืนยันถึงเอกภาพของรัฐไทย ห้ามแยกดินแดน ห้ามแยกส่วนใดไปตั้งเป็นรัฐใหม่ มาตรา 2 การปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประเทศไทยยึดหลักประชาธิปไตย แต่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เป็นประชาธิปไตยแบบมีเอกลักษณ์ไทย ไม่ใช่ประชาธิปไตยล้วนแบบตะวันตก มาตรา 3 อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย ประชาชนคือเจ้าของอำนาจสูงสุด มีพระมหากษัตริย์ คณะรัฐมนตรี รัฐสภา และศาลใช้อำนาจแทนประชาชนตามรัฐธรรมนูญ มาตรา 4 ศักดิ์ศรีเป็นความเป็นมนุษย์ สิทธิ เสรีภาพของประชาชนได้รับการคุ้มครอง เป็นการยืนยันถึงสิทธิมนุษยชน คุ้มครองประชาชนตั้งแต่ต้นก่อนระบุสิทธิแต่ละด้านในหมวดถัดไป มาตรา 5 ถ้าไม่มีบทบัญญัติใช้บังคับ ให้ยึดหลักประชาธิปไตยและประเพณี ถ้าไม่มีบทบัญญัติใดในรัฐธรรมนูญ ให้ใช้หลักนิติธรรมและประเพณีการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยแทน ยังค่ะ ยังไม่จบ มาสรุปเป็นภาษาชาวบ้านฟังง่ายๆนะคะ ไปกันต่อ สรุปค่านิยมหลักที่ควรจำ 1. ประเทศไทยเป็นหนึ่งเดียว แบ่งแยกมิได้ 2. ใช้ประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข 3. อำนาจเป็นของประชาชน 4. คุ้มครองสิทธิ เสรีภาพและศักดิ์ศรีเป็นความเป็นมนุษย์ 5. ใช้นิติธรรมและประเพณีเป็นหลัก ตัวอย่างข้อสอบ ข้อใดไม่ใช่หลักการในหมวดบททั่วไปของรัฐธรรมนูญ พศ 2560 A ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียว B การปกครองของไทยเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข C รัฐต้องจัดให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง D สิทธิและเสรีภาพของประชาชนได้รับการคุ้มครองตามหลักนิติธรรม เฉลย C เพราะการจัดให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ไม่ได้อยู่ในหมวดหนึ่งและไม่ได้ระบุในรัฐธรรมนูญแบบนั้น มาดูกันอีกข้อนะครับ ข้อ 2 จากบททั่วไปของรัฐธรรมนูญ พศ 2560 อำนาจอธิปไตยเป็นของใคร A พระมหากษัตริย์ B คณะรัฐมนตรี C ประชาชน D สภาผู้แทนราษฎร เฉลย C เพราะมาตรา 3 ระบุว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย ฟังแล้วอย่าลืมกดติดตาม เพราะจะมีแนวกฎหมายเตรียมสอบมาอัปเดตกันให้ฟังเรื่อยๆนะครับ